ดูมัน อะไรวะ
ถอนซะนี่ เฮ้ยไม่ดุเว้ยแม่งงงที่ตาไงวะ
หรือไม่ถูกใจสีแดงวะ
เหมือนกันนะ พวกกูสีแล้วมั้ง
มันอาจจะแบบไอ้เหี้ยแสบตา อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วถ้ากัดไปใน สวยแน่
เกลียดอะไรวะตัวแดงแป๊ดเลยเปล่า
โอ้ยกินมายังไม่เจอเขียดแดงเลย
เนี่ยสั้น นี่อย่างวะ แนวนี้ว่าถึงนะ
สีดำอาจจะดำไปอาจจะมองไม่เห็น
ไม่สวย ฟ้ามันปิดฟ้ามันปิด
โอ้ยทำจะเรื่องมากขนาดนี้แล้วก็
กระชากอยู่เลย นั่น นั่นนั่นไงนี่ไง อุ้ยโดยแล้วมาอย่างนี้
โอ้โหตัว
อะไรวะไอ้โด เรือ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 เหี้ย
เลี้ยงลง
ไอ้โดแล้วตัวเนี้ยกาหังดงชะโด
เออเอากล้องไปไหน
เอาเล่นปลาก่อนเล่นปลาไอ้โดโดโดแน่นอนตัวเนี้ย มันต้องเจอนั่นไงนี่ไง อุ้ยโดยแล้วมาอย่างนี้
โอ้โหตัว
อะไรวะไอ้โด เรือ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 เหี้ย
เลี้ยงลง
ไอ้โดแล้วตัวเนี้ยกาหังดงชะโด
เออเอากล้องไปไหน
เอาเล่นปลาก่อนเล่นปลาไอ้โดโดโดแน่นอนตัวเนี้ย มันต้องเจอชะโด ปิดมอเตอร์ยัง เดี๋ยวจะวิ่งเข้ามอเตอร์ โดครับเขียวอีเลยเจ็ดเค
มาแล้ว ยัง
ยัง ตักแม่ง ยังหมดแรงเมื่อไหร่อะยัง
ยัง
ยัง ยัง
ยัง
ยัง ไม่แดกก็กลัวดูเลย ยังเขียวแล้วอ่ะเขียวแล้ว มึงเอาหัวเอาหางมาดิ เดี๋ยวหัวมาเกยดิ เดี๋ยวจะตัวเบ็ดเกาะสวิง โอ้โธ่ โอ้โธ่ ยัง หมดแล้วหมด
ใช่
กู โอ้โธ่มึงจะหมุนหนีกูไปไหนเนี่ย เอาแล้วสบายแล้วกู เนี่ยมันเขาเอาหัวเข้าแล้วมันจะเป็นอย่างนี้โอ้
โอ
ยห้ลงฝ่าไว้ เอาไว้เอาไว้
เอาเว้ยเอาเว้ย
ไอ้โดกัดเด็ ลั่นคลองเลย ลางดงที่โด ไม่ได้แล้ว ลงทิกตอก
เอาแล้ว
เอา เต็มเลยโหกล้องอยู่แค่นี้
<coughs>
กล้อง
มาครับมาครับ
ไม่ได้เปิด
ตัวแรก บารมีต้องเกรดหน่อยแล้วอย่างนี้ นี่แล้วเป็นไงอะฮะ เป็นชะโดนะครับ
กล้องไม่ได้เปิด
กล้องกูไฟแดงไหมเนี่ยอ๋อไฟแดง ปะโถ
พยายามหยุดตีเลย
โอเคฮะ ไปต้องรีบไปกันต่อเดี๋ยวเช้าปลากันดีมากวันนี้
ฮะ
โอเคฮะ
อะไรนะ
ปลากันดีทุกวันนะกลัว
มึงว่าอะไร
กระป๋อมบีกระป๋อมบิ๊กบีนะไปหนึ่งเยี่ยมครับ
พูดผิดพูดใหม่เราไหมเนี่ยนะโอ้เลยไปแล้ว บึ้ม แค่นั้น กัดช่องแบบไหนไม่รู้ ตายครับเจ้าตัวนี้3.5ครับ หมายอย่างนี้หมายคนนะครับคนยืนตีริมตลิ่งว้ายกัดอีกแล้วครับพี่น้องครับคือยังไม่ทันจะพลาด โอ้โห ไอ้ช่อน
มาแล้วไปชะโดด้วยช่อนด้วยวันนี้
มาด้วยเห็บหมานะครับ
อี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  โอ้ แรงแรงแรง แรงจัดนะ
ตีค่าให้จบ กัดแล้ว
กัดแล้ว ชะโดเอ้ยช่อนเอ้ย มากันครบไปหมดนี่ครับ พันเละแล้ว เละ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  นี่ฮะปอม BigB นะเป็นหนึ่ง กับปลาช่อนนี่ นี่ ไปตามมันต่อไปยิ่งกัดดีๆอยู่
มีใครเขานำ
เดี๋ยวไม่ทันเขาวะ
ฮะ
ฮะ
มีใครเขานำหน้าเราไป
เดี๋ยว
อ้าวไม่บอกให้ตามไปต่อตามไป
อ๋อมันเป็นอย่างนั้น
มันเป็น
อ่ะฮะ
ก็บอกให้ตามไปกันต่อ
ไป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 เลยพอแค่นี้ เยี่ยมครับBigB นะเป็นหนึ่ง
ไอ้แต่กูยังไม่โดนตาเลย นานแล้วเนี่ยตั้งแต่กระสงเนี่ย
แต่กูยังโดนไม่หยุดเลยเนี่ย
น่าจะโดนกระสงแล้วก็เงียบไปเลยเนี่ย ไม่รู้ยังไม่มีกระสูบ
โธ่
โธ่
คุณนึกว่าวางเข้าไปง่ามหนังกระติก
โอ้ย เท่ๆขอคุณเลมวนครับ เอาอีกแล้ว ติดมอเตอร์ เดี๋ยวเข้า ขอบคุณครับทำไมใจดีอย่างนี้ โอ้โหใหญ่ด้วยเจี๊ยบ8 โลอยู่นะมึง บอกแล้วอย่าให้รับสายตาลุง วันนี้เขามากับมือชะโดครับ วันนี้เขามากับมือชะโด ไม่ใหญ่ วันนี้เขามากับมือจะคาดชะโดครับ บาย มันต้องงาน โอ้โหเข้าอย่างนี้ หางหางหาง หาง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 
หาง
หางหาง
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย โอ้โหกัดแต่ละดอกเฮ้ย แล้วบอกพวกกัน <laughs> มันกัดไม่เอาไว้เลยอ่ะ เนี่ยเสียงก็โดเบสมันจะหนักนะ มา
ติดปากนะ
ฮะ
ปากหน่อย อ้าวตาย
โอ้ตายตอนแรกก็ไม่ตายหรอกไอ้
เท่านี้เท่านั้นเท่าไหน
ไปไม่ถูกเลยกู
เอาอีกแล้วฮะท่าน
เหยื่ออยู่ข้างหลัง
โห บันไลแล้วยังย้อนกลับไปสะพานไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย ไหนบอกไม่มาไง
อันนี้มาทีหลัง มาทีหลัง
ดังกว่าดิ
ครับ บิ๊กบีแล้วเป็นหนึ่งกับสะโดอีกแล้ว ไอตัวนี้เหมือนจะมาพร้อมฝนยังไงไม่รู้ ไปฮะ อย่างนี้ ตามหากันได้เรื่อยๆทั้งวี่ทั้งวันกับชะโดกับปอมบิ๊กบีแล้วเป็นหนึ่ง ไปเยี่ยมครับ